สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรนะคะ วันนี้เข้าหน้าฝนแล้วใช่ไหม พืชผล ไม้ต่างๆจะมีปัญหาอะไร โรคพืชใช่ไหมคะ โรคใบจุด ราน้ำค้าง ราสนิม ราแป้ง แอทแทคโนตในข้าวก็อาจจะมีโรคกาบใบแห้งใช่ไหม ช่วงนี้เกษตรกรก็เข้ามาที่ร้าน มาปรึกษาว่าอยากได้เมนโคเซปดีๆสักตัวหนึ่งช่วยได้ไหม มีคนเอาไปใช้แล้ว แล้วก็ได้ผลนะคะ ก็จะเป็นเมนโคเซปตัวนี้นะคะ แมนโอเวอร์นะคะ ช่วยได้นะคะ สินค้าของทางร้านนะคะ มีทะเบียนทุกตัว ลูกค้าไม่ต้องกลัวหายห่วงนะคะอยากแนะนำนิดนึง เวลาลูกค้า ผสมยาผงเนี่ยนะคะ ลูกค้าควรจะใส่ภาชนะเล็กๆ คนให้เข้ากับน้ำก่อน แล้วก็เทใส่ ใน เขาเรียกว่าเครื่องพ่นของเรา เพื่อหลีกเลี่ยงการ ติดหัวฉีดใช่ไหมคะ แต่สินค้าของเราอะละลายน้ำง่ายอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าละลายก่อนแล้วก็เอาไปใส่ในถังพ่น ก็จะดีมากๆนะคะเมนโคเซปเนี่ย เราควรจะพ่นประมาณ 2 ครั้งนะคะ อัตราการใช้ก็ 30 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร การพ่นอาจจะห่างกันประมาณ 7 วัน นะคะ ถึง 10 วันได้นะคะ รู้รอบตอบโจทย์ปัญหาปุ๋ยยาค่ะ แนะนำนะคะ สมศักดิ์พาณิชย์นะคะ ติดต่อสั่งซื้อ หรือต้องการสอบถามข้อมูลนะคะ ได้ที่ LINE แอดนะคะ @pae888 นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ